กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกันนะครับ ช่วงนี้ช่วงเก็บตกเศรษฐกิจได้คุยกันนะครับเรื่องที่ธนาคารกลางธนาคารกลางของประเทศจีนนะครับมีการประกาศเร่งทดสอบเงินหยวนดิจิทัลนะครับจะมีผลต่อผู้ประกอบการของไทยหรือไม่อย่างไรนะครับถ้ามีผลนะครับจะต้องมีการเตรียมพร้อมรับมือกันอย่างไรได้คุยกันนะครับกับคุณมงคลลีลาธรรมกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยช่วงนี้ของรายการอีกสักครู่นะครับ
ครับ
ธนาคารออมสินครับก็มีการออกสินเชื่อเสริมพลังฐานรากเพื่อเติมสภาพคล่องพ่อค้าแม่ค้าผู้ที่มีอาชีพอิสระคนที่มีรายได้ประจำที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับให้วงเงินกู้สูงสุดรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนนะครับเป็น flat rate ผ่อนชำระไม่เกิน สาม ปีไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันอีกทั้งยังปลอดชำระเงินต้นและก็ดอกเบี้ยหรือไม่ต้องชำระเงินงวดใน หก เดือนแรกอีกด้วยก็สามารถลงทะเบียนยื่นขอสินเชื่อได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันสิบสาม นี้นะครับ
ในโอกาสที่ธนาคารออมสินจะครบรอบ หนึ่งร้อยแปด ปีในวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ธนาคารขอเชิญชวนนักเรียนนิสิตนักศึกษาและพี่น้องประชาชนร่วมกันออกแบบตราสัญลักษณ์ หนึ่งร้อยแปด ปีส่งเข้าประกวด จี เอส บี Design Contest หนึ่งร้อยแปด ปีธนาคารออมสินนะครับ เพื่อใช้เป็นสื่อในการประชาสัมพันธ์และจัดกิจกรรมต่างๆในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยแปด ปีของธนาคาร ผลงานที่ส่งเข้าประกวดจะต้องสะท้อนถึงการเป็นธนาคารเพื่อสังคมที่เติบโตเคียงข้างประชาชนคนไทยมาอย่างมั่นคง พร้อมที่จะก้าวสู่การเป็นธนาคารดิจิทัล สามารถสื่อความหมายที่ชัดเจน แสดงถึงอัตลักษณ์ของธนาคาร ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดี มีความทันสมัย น่าเชื่อถือและง่ายต่อการจดจำนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจครับ สามารถดาวน์โหลดรายละเอียดการประกวดและใบสมัครผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช กำหนดส่งผลงานได้ทางอีเมลนะครับ จี เอส บี คอนเทสต์ หนึ่งศูนย์แปด แอท จีเมล ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้นะครับ และจะมีการประกาศผลการประกวดในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ โดยการประกวดครั้งนี้มีเงินรางวัลรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสน บาทนะครับ
การท่าเรือแห่งประเทศไทยก็นำนวัตกรรมการบริหารจัดการระบบภูมิสารสนเทศหรือว่า Geographic Information System จี ไอ เอส มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการภารกิจของหน่วยงานในการแสดงผลระบบแผนที่ข้อมูลระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการและทรัพย์สินต่างๆภายในอาณาบริเวณท่าเรือกรุงเทพซึ่งจะได้รับประโยชน์จากข้อมูลทางกายภาพในเชิงพื้นที่และก็พิกัดตำแหน่งที่มีมาตรฐานอ้างอิงและรองรับการทำงานร่วมกันกับโปรแกรมที่พัฒนาสำหรับการปฏิบัติงานท่าเรือให้มีความสะดวกรวดเร็วมีความแม่นยำสูงด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อสนับสนุนการท่าเรือแห่งประเทศไทยให้เป็นท่าเรือที่ได้มาตรฐานสากลครับ ส่วนกิจกรรมวันนี้ทางรายการมอบเป็นกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์ใบใหญ่เลยนะครับกันน้ำได้ด้วยครับจากบสยหนึ่งรางวัลแก่ท่านผู้ฟังที่ตอบคำถามส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส กับที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live นะครับพิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับคำถามมาจากข้อมูลดังต่อไปนี้ ข้อมูลก็คือธนาคารออมสินออกสินเชื่อเสริมพลังฐานรากให้วงเงินกู้สูงสุดรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท สามารถลงทะเบียนยื่นขอสินเชื่อได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ดับเบิลยู ดับเบิลยู จุด จี เอส บี แล้วก็จุดแล้วก็ โอ อาร์ แล้วก็ ที เอช คำถามครับ ธนาคารออมสินออกสินเชื่อเสริมพลังฐานรากสามารถลงทะเบียนถามว่าสามารถลงทะเบียนยื่นขอสินเชื่อสามารถลงทะเบียนยื่นขอสินเชื่อได้ที่เว็บไซต์ใดครับเขียนชื่อเว็บไซต์มาเลยนะครับส่งคำตอบทาง เอส เอ็ม เอส กันที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live นะครับพิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับทางรายการจะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมาท่านเดียวเลยนะครับรับเป็นกระเป๋าใส่ของอเนกประสงค์ใบใหญ่เลยนะครับกันน้ำได้ด้วยครับจากบสยหนึ่งรางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีคนเดียวสุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้ทางรายการจะติดต่อกลับไปส่วนการชมหลังครับทางรายการเพิ่มช่องทางรับชมหลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ฟังพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเข้าไปค้นหาและก็ชมหลังกันได้เลยนะครับและที่พิเศษผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังผ่านทาง Facebook ผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการเราแต่ละเดือนนะครับใครกดไลค์กดแชร์มากที่สุดรายการมีของขวัญพิเศษส่งไปอีกด้วยนะครับ
ครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับเรื่องราวของจีนประกาศเร่งทดสอบเงินหยวนดิจิทัลนะครับผู้ประกอบการต้องเตรียมพร้อมอย่างไรไปคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณมงคลครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับคุณทวีศักดิ์คุณพีรพัฒน์และก็ผู้ชมผู้ฟังรายการครับ
ครับ ครับเอ่อเงินหยวนดิจิตอลคืออะไรฮะเบื้องต้นก่อน
อ๋อ ต้องเรียนอย่างนี้ครับ มันเป็นบริบท เอ่อ ที่ เอ่อ เขาสำหรับที่เขาเรียกว่า New Normal คือวิถีการดำรงชีพ
ครับ
แล้วก็การทำธุรกิจใหม่ ซึ่งจีนเนี่ยมีการวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนมา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างน่ากลัวนะครับที่ที่ต้องให้ผู้ประกอบการทุกคนนะครับ
ครับ
หรือคนที่ติดตามเรื่องเทคโนโลยีนั้นต้องให้ความสนใจนะครับ
ครับ
ถ้าเราจำชีวิตที่เรามีอยู่เมื่อสักสามสิบปีที่แล้วเนี่ย
สามสิบปีนะฮะ
เอ่อ เอ่อ สามสิบปีที่แล้วเนี่ย เราก็จะมี ไอ้เขาเรียกมีทุกคนเวลาทำธุรกิจหรือเดินทางเนี่ย จะมีอันหนึ่งที่เราเรียกว่าบัตรเครดิต
ฮะ
นะ แล้วก็จะรู้จักวีซ่า มีมาสเตอร์การ์ดอะไรพวกนี้
อ๋อใช่ใช่ใช่
แล้วก็มี American Express
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นเครื่องมือในการที่เราจะไปซื้อของใช้จ่าย หรือการโอนเงิน เอ่อ สามารถทำได้ค่อนข้างสะดวก
ครับ
นะฮะ เอ่อ ก็ สามสิบ กว่าปีนี้ ไอ้ระบบนี้เขาเรียก payment เขาพัฒนาไปถึงระบบที่เขาเรียกว่า สวิตช์ สวิตนี่ก็คือเป็น เป็นการมาตรฐานการโอนเงินชำระเงินของทั้งธนาคารแล้วก็ ทั้งประชาชนแล้วก็ผู้เดินทางรวมทั้งซื้อขายสินค้าระหว่างธนาคาร
ครับ
รวมถึงบุคคลกับบุคคลด้วย มันก็มีการพัฒนาการมาถึงระดับหนึ่ง มาวันนี้เนี่ยโลกเรากำลังจะเปลี่ยนไปสู่ที่เรียกว่าการค้าขายที่เรียกว่าออนไลน์เรียกว่า e-commerce ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมี e-logistics ซึ่งก็สังเกตไหมครับว่าเดี๋ยวนี้เรา เราส่งของหรือสั่งของเข้ามาเนี่ยมาถึงประตูบ้านได้เลยนะแล้วก็เอ่อแล้วก็รวมจนถึงการส่งอาหารอะไรประจำชีวิตประจำวันเราก็สะดวกแสนสะดวก
ฮะใช่ฮะ
นะครับสิ่งที่ตามมาที่สามรองจาก e-commerce เอ่อ e e-logistics ก็คือ e-payment ก็คือการเอ่อที่จะชำระเงิน ให้สะดวกแล้วก็เชื่อถือได้ นะทุกวันนี้เวลาเราโอนเงินแบงก์แต่ละครั้งเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็ไม่ค่อยปลอดภัย
อืม
ใช่ไหมมีความรู้สึกอย่างนั้นแล้วทุกเช้าเราก็จะต้องเปิดไอ้บัญชีออนไลน์ของเราเนี่ยนะครับว่าไอ้มี
ครับ เหลือเท่าไหร่
มียอดเงินเหลือเท่าไหร่ยังไง
หายไปไหนหรือเปล่า
มันจะ หายไปไหนหรือเปล่านะครับพอใช้ไปแล้วก็ต้องมี เอส เอ็ม เอส มา
ครับ
มาบอกเราว่าเหลือเงินเท่าไหร่หรืออะไรต่างๆระบบนี้มันทำให้มีการพัฒนาต่อเนื่องไป
อืม
ก็คือทางเขาเรียกว่า e e อิเล็กทรอนิกส์ทางด้านเงินตราต่างประเทศซึ่งต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าเราพอเราค้าขายข้ามประเทศเงินตราต่างประเทศเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่ต้องเปลี่ยนสกุลด้วยแล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับ
ฮะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย
ก็เลยจีนก็เลยมีจีนก็มีการคิดเรื่องนี้จริงๆนะจีนไม่ได้เป็นชาติแรกที่คิดเรื่องนี้
ครับ
ทางฝั่งตะวันตกก็ Facebook ก็คิดแล้วนะฮะก็ทดลองแล้วด้วยนะครับ
ทดลองแล้วใช่ใช่
ทดลองแล้วแล้วก็ เข้าใจว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็กำลังทดลองอยู่เช่นเดียวกันที่กำลังจะทำที่เรียกว่า
ครับ
สกุลเดียวกัน ทีนี้ต้องเรียนเลยว่าระบบออนไลน์ของประเทศจีนเนี่ยนะครับซึ่งมีคนใช้ร่วมพันล้านคนเนี่ย กับระบบในโลกนี้จะไม่เหมือนกันแล้วก็ทำเป็นคนละค่ายเพราะฉะนั้นถ้าใครจะค้าขายกับจีนเนี่ยก็ต้องศึกษาเรื่องอีคอมเมิร์ซของจีนต้องใช้แพลตฟอร์มของจีน
อืม
จีนไม่ให้แพลตฟอร์มของยุโรปหรือของอเมริกาเนี่ยหรือของสตาร์ทอัพรายใดเข้าไป เข้าไปเกี่ยวเพราะฉะนั้นเขาเองก็ต้องเร่งพัฒนาทางด้าน e-payment นะฮะถึงเรียกว่าเงิน e หยวนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
ครับ
ตามมาซึ่งเรื่องนี้เราต้องติดตามให้ดี
เออ
แล้วจีนเองก็กำลังมี บริษัทหนึ่งกำลังจะเข้าตลาดซึ่งจะใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะฮะคือ
เหรอฮะ
ก็คือเขาเรียกว่าเอ็น นะฮะคือเป็นเป็นมด
อืมอ๋อเอ
นะชื่อชื่อบริษัทนะของอาลีบาบานะฮะอันนี้จะใหญ่กว่าอาลีบาบาเกือบสามเท่า
เอ็น ทีอืม โอ้โห
นะเพราะว่า อาลีบาบาว่าใหญ่แล้วเนี่ยอันนี้จะใหญ่กว่าเพราะว่าเป็นเจ้าของเกือบจะเป็นระบบที่จะเป็นการชำระเงินที่ค่อนข้างจะสะดวกรวดเร็วแล้วก็เข้าถึงแล้วก็ปล่อยสินเชื่อด้วยนะครับ
อ๋อ
อ่าอ่าก็เลยทำให้
ครับ
โลกนี้ทั้งโลกนี่อาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับก็เลยผมคิดว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หรือคนที่อยู่ภาคบริการท่องเที่ยวเออพวกนี้มันมาพร้อมกับคนจีน มาพร้อมกับนักท่องเที่ยวจีน มาพร้อมกับแพลตฟอร์มที่เราไปค้าขายในอาลีบาบาหรือจีนที่มี วีแชทหรืออะไรต่างๆตามมานะครับแล้วใครที่ผูกพันกับจีนก็ก็อาจจะต้องรับไอ้เงินหยวนนี่ อิเล็กทรอนิกส์อันนี้เข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ผู้ประกอบการทุกคนก็ต้องศึกษาเตรียมการเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพราะฉะนั้นโลกนี้กำลังจะเปลี่ยนนะฮะ วิธีกติกาของการค้าขายก็ก็เปลี่ยนไปด้วยแล้วก็เพิ่มความสะดวกนะครับก็
ครับ
สำหรับการเข้าถึงระบบพวกนี้ก็จะสะดวกมากขึ้นครับครับ
อืมครับอ่าผู้ประกอบการก็ต้องเตรียมตัวกันทีนี้เราจะไปหาแหล่งข้อมูลความรู้ได้จากไหนฮะ
เอ่อเรื่องนี้จริงๆแล้วมันจะมาพร้อมกับ แพลตฟอร์มของ Alibaba แล้วก็ WeChat
อืม
นะเพราะว่าเหมือนเหมือน Facebook อะครับ ที่เขาทำอิเล็กทรอนิกส์ใหม่เนี่ยเขาจะเข้ามาใน ชีวิตประจำวันที่เราใช้ปกติอย่างอย่างเช่น Facebook หรือ Instagram
ครับ
นะฮะหรือในผ่านในตรงนี้ไป แล้วก็เขาจะเปิดช่องหนึ่งที่เป็นช่องการค้าการขายอะไรต่างๆแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องหุ้นตลาดการเงินตลาดการลงทุนต่างๆก็จะตามมาด้วยนะครับ แล้ววันนี้ จีนได้ย้าย ตลาดการเงินใหญ่ฮ่องกงเนี่ยไปอยู่ใน ในแผ่นดินใหญ่หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้โลกทั้งโลกนี่กำลังจะเปลี่ยนแปลง
ครับ
อย่างอย่างช้าๆแต่รวดเร็วครับ
อืม ฮะ ครับถ้าเราจะปฏิเสธไม่รับรู้เลยก็คงไม่ได้ใช่ไหมฮะ
เอ่อก็พูดถึงลมนะครับ คือลมพายุใหญ่มันพัดไปทางไหนเนี่ยถ้าเราไปเอาใบเรือลำเล็กๆไปขวาง
ไป ไปขวางเอาไว้อืม
เออเรานอกจากเรือเอ่อจะอับอับปางลงแล้วก็เรืออาจจะไม่วิ่งด้วยแต่ถ้าใครที่หันไปพัดเรือตรงกับลมที่พัดมา
ฮะ
เอ่อการค้าการขายก็เหมือนเรือที่พาเอ่อเอ่อเอ่อผ้าใบแล้วก็พาเรือเอ่อริ้วได้แล้วก็บรรทุกของได้มากขึ้นครับ
ครับ อืมครับอย่างนี้ถ้าเกิดเขาเอามาใช้ได้จริงเนี่ยคุณมงคลเอ่อมันจะทรงอิทธิพลต่อโลกระดับไหนฮะเนี่ย
เอ่อมากครับแล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่
มากอืม
เลยมีการสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน
ครับ
พอสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เลยไม่ต้องการให้จีนเนี่ยเอ่อมี อำนาจเหนือตลาดในเรื่องนี้นะครับเพราะว่า
ครับ
สหรัฐอเมริกากับยุโรปเองก็เป็นเจ้าของระบบ
อ่าฮะ
payment อันสำคัญนะครับแล้วก็ มันมาทำลายแล้วมันลดต้นทุน คือระบบนี้มันลดต้นทุนลงเยอะแล้วก็ความเสี่ยงความเสี่ยงก็หายไปด้วยสำหรับผู้ประกอบการก็เป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าเทคโนโลยี
ใช่ เยอะมากเยอะมาก ครับ
เหมือนวันนี้ที่เรามีระบบ จี พี เอส เนี่ยจริงๆ
อ่าจี พี เอส
ถ้าหลายคน อาจจะไม่รู้จักระบบนี้จะเป็นระบบแผนที่
<laughs> โอ้ผมใช้ทุกวันเลยฮะ
ซึ่งวันนี้ ใช้ทุกวันซึ่งตอนนี้เราใช้ของอเมริกาอยู่
ครับครับ
ตอนนี้จีนเนี่ยยิงดาวเทียมนะ สามสิบกว่าดวง
ครับ
นะครับ ในรถแรกเนี่ยนะครับ รอบโลกนะแล้วต่อไปเราอาจจะใช้ จี พี เอส ของจีนก็ได้เพราะว่า
อืม
ใครที่ใช้ WeChat อยู่แล้วหรือ Alibaba เนี่ยจะใช้ของ จี พี เอส ของจีน
ครับ
นะครับแล้วก็หลายคนมีเพื่อนๆผมบอกว่าพอไปใช้ก็สะดวก
เหรอฮะอ่า
ไม่แพ้ของ Google Map หรือไอ้ต่างๆของอเมริกาครับ
อ๋อก็นี้ก็ดีนะพูดถึงว่าเขาจะได้แข่งขันกันเต็มที่เลย
ถูกก็ท้ายสุดคือถ้าเราวางตัวดีเราก็สามารถค้าขาย
ครับ
ได้ทั้งสองทางแต่ก็ ก็ต้องเข้าใจว่าเราเราเป็นโลกค้าขายแล้วเราเป็น
ครับ
เขาเรียกว่าภูมิศาสตร์ที่เป็นระหว่างกลาง
อ่าตรงกลางพอดีอ่ะ
โลกตรง ใช่
<laughs> มีแต่คนอยากเชยชม
ก็เลยเป็นเรื่อง ใช่เพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยเราต้องเรียนรู้เอ่อเอ่อเหมือนเราเรียนรู้ภาษานะครับ
ครับ ครับ
เอ่อเราต้องเข้าถึงเหล่านี้ให้เต็มที่ครับ
อืม ครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็ศึกษาไว้ก่อนก็เป็นการดีแต่ว่าจะจะเข้ามาเมื่อไหร่อะไรยังไงนี่พอจะบอกได้ไหมฮะคุณมงคลฮะ
เออผมคิดว่าเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วนะฮะก็คิดว่าน่าจะปีหน้าเนี่ยน่าจะเห็นเห็นหน้าเห็นหลังครับ
หรือว่าต้องรอก่อน ครับ อ๋อครับถ้าปีหน้าอ่าโควิดบรรเทาลงเนี่ยธุธุรกิจกลุ่มไหนน่าจะต้องเข้าไปสัมผัสก่อนคุณมงคลครับ
ก็ครับ ปีหน้าเออ ใช่ใช่ครับใช่ครับผม
ครับจะมีธุรกิจกลุ่มไหนฮะที่จะเข้าไปหรือว่าต้องที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายกับจีน
เอ่อ ผมผมคิดว่าการค้าขายที่ผ่านทางโลจิสติกของจีนแล้วก็อีคอมเมิร์ซเนี่ย
ครับ
มันจะตามมาสามคือมันมันจะตามมาเป็นเหมือนน้ำไหลนะครับพออีคอมเมิร์ซมาอีโลจิสติกมา
อ๋อ อ่าฮะ
e-payment ก็ตามมา
ครับ
เงินหยวนอิเล็กทรอนิกส์ก็จะตามมา
ครับนั่นแปลว่าเอ่อ
เออแล้ว
เอ่อแถวแถวห้วยขวางนี่ก็ต้องเตรียมรับไปก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราจะติดต่อค้าขายเอ่อแล้วก็จีนเนี่ยได้ประกาศไปแล้วนะครับว่าจะ Made in China ปีสองพันยี่สิบห้า
ครับ
ไอ้คำว่า Made in China เนี่ยก็หมายความว่าโลกนี้ทั้งโลกเนี่ยการค้า จะต้องจีนจะต้องมีเอ่ออำนาจอยู่ในแข่งขันในตลาดได้ครับ
อืม ครับอ่ะติดตามกันเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากคุณมงคลครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณมงคลลีลาธรรมกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
ก็ศึกษาไว้ครับแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องใช้มันก็พูดยากนะ
ครับมาก็มาไม่ทันเลยตั้งตัวเลยบางที
เราไม่เห็น ใช่คือมันไม่เหมือนมันไม่ใช่ธนบัตรมันจับต้องไม่ได้ไง
อ๋อครับครับ
มันอยู่ในออนไลน์หมดเลย
ครับและถ้า
คริปโตเนี่ย
ถ้าตกลงกันว่าจะต้องซื้อของเขาจะต้องจ่ายเป็นเงินออนไลน์ก็ต้องออนไลน์เหมือนกัน
อ่า ก็ออนไลน์เหมือนกัน
ครับเขาเขาบังคับอยู่บางที
นะฮะ อ่ะแต่อย่าเพิ่งงงทุกฟังเดี๋ยวเรียนรู้ได้เองไม่ยากนะครับ
อ๋อครับใช่ <chuckles> ครับ กับเฉลยคำถามที่ถามนะครับว่าธนาคารออมสินครับออกสินเชื่อเสริมพลังฐานราก ถามว่าสามารถลงทะเบียนยื่นขอสินเชื่อได้ที่เว็บไซต์ใดคำตอบคือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ใช้บริการกันได้เลยนะครับ วันนี้เวลาของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านหมดลงแล้วนะครับผมและคุณพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์ลาไปก่อนนะครับแล้ววันจันทร์นะครับกลับมาเจอกันใหม่ลากันแค่นี้มีความสุขโชคดีกันทุกท่านนะครับวันจันทร์กลับมาเจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดี